จากนั้นแม่บังบังก็จะด้วย ด้วยด้วยด้วย ด้วยนั่นหาหามีดนะเนี่ยเอา เอามามีดเร็ว ที่มันจอดีซะแม่บังก็ได้ วันนี้กินแม่บังกินหมูยอ เป็นกับแกล้ม อาหารหลักของแม่บัง ก็จะเป็นอ่อมด้วยนะฮะแม่บังชอบด้วยเห็นไหมแม่บัง ดื่มให้มันเมากินเหล้าเคล้าน้ำตา อามาแม่บัง เอ็มร้อยห้าสิบเปิดฝา
ไม่ได้ค่ะ
เออนั่นแหละใส่อีหยังอันนี้เจ็ดบาทเอา นั่นถือด้วยเจ้าด้วย เล่นมักด้วยแต่แม่บังก็ได้
อืม
เพียถุงถุงเย็นมักถุงอันนี้เอาถุงเอา
อืม
โอ้ย เอาซื้อบันยิบเจ็ดบาทใส่ถุงเอาเงินทอน บ่มีข่าวสารบ้านเมืองเลยที่แม่บัง หามีข่าวสารบัง โอ้ย มีการบ้างด้วยใส่ถุงปับแปบ อันใดอีก หืมเขาบางเด้ ผู้ใด สามมาแน่นอนสามสามลงล่างอยู่สามหนึ่ง โอ้เขาสิมาบ้านเอาให้มาสามคนพุ่นน่ะสาม จังได้กับสามลงล่างมันบ่สามล่างแน่นอนอาจจะบ่เป็นเก้าสามจะตีเรียกแล้วก็ได้ เขามัดผมอวยสวยแต่งเฮียนนั่นน่ะผู้ซุ้มมันนั่นน่ะ ซุ้มมันนั่นผมยาวน่ะเออมาสามคนมากับอีจอนเด้อเอ้ยมาโทรมาบอกเรียบร้อยแล้วสิมามื้อนี้ แม่นบ่ อืมสั่งมาจ่องซองแบน แสดงเออเออเขาเห็นงานนำกันนั่นแหละเอาไป เอาไปซาพุ่นดาราทั้งหลังมาแล้วเวลาอุไรวัน
น่า
อุไรวันตาดท้องอุไรวันเก็บขวดไข่ เธอไม่พูดไม่จา อันนี้กูสิท่านอีกละศูนย์ยังเป็นหลายท่านซ้ำเอาอย่างไร ยายไรเอาอย่าง เอามาแลกยังขวดอะนะ
ว่า
ไม่ปากไม่ติงไม่พูดพร่ำทำเพลง
ไปแม่
อุไรวันตันจึง อันนี้เอาไปกินไป กูจะได้ท่านอีกแล้ว อุไรวันตันจึงว่าซั่น อืมขนมเส้นและด้วยเอาทอดอันนี้เอา
ปนะเอ้ยจะให้ก็จะง
แทนใจด้วย มันจะเป็นของกูหลายอย่างจะเอาขวดมาแลกเนี่ยก็ได้
ก็จะให้ก็
เอาเนี่ยมายันใจเอา โอยาเซน ดารากูเนี่ยมันแน่นอนเดี๋ยวเว้ย
ยายถูกมันแม่ไปให้เออ
เอาเนี่ยเอายาเซน เอาไปยาเสียนไปเนี่ยแม่บ้าน ขวดมาแลกยาเสียนในทั้งยังกิน เป็นบาบัดอรวจเฮี้ยนกูกระได เอานางเศร้ามีแห้งอีกนางคิดพอหาแนวขอดิเนี่ย อ่ะแม่บ้านแม่บ้านไป ลูก บรรลูกอีก จากนั้นอุไรวันก็จะใส่เกิบว่ามันเกิบปุติสัว ใส่เกิบปั๊บแป๊บ
ไปถามเลยบอกว่ามานั่น
อืมเอาเบาผู้เดียวที่นี่เอา อืมมีการเบาผู้เดียวพร้อม
ไปจ่าไปยางมันเนี่ยไปหยัง
เออไป เบาอยู่ผู้เดียวกับมี ไปบาบัดอรวจเฮี้ยนกูกระได